สนับสนุนโดยบริษัท เอส พี ที กำจัดปลวกร้อยเอ็ด อย่าให้ปลวกยึดครองบ้านคุณ มีปัญหาเรื่องปลวก ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลวก รับคำแนะนำและคำปรึกษาฟรี โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า หก เอส พี ที กำจัดปลวกร้อยเอ็ด สวัสดีครับ เกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องจุลินทรีย์จาวปลวกบวกห้า ผมออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้จัดทำคลิปนี้มาเพื่อที่จะอวดอ้างตัวเอง หรือว่าเพื่อที่จะให้คนมายกย่องสรรเสริญและก็เชิดชูผมว่าผมเป็นคนที่คิดค้นสูตรใหม่ๆอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าผมจะทำคลิปนี้เพื่อที่จะเก็บไว้ส่วนตัวของผม แล้วก็เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรหลายๆท่าน ที่กำลังคิดค้นสูตรน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพต่างๆนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมหมักจุลินทรีย์จาวปลวกเอาไว้และผมก็ใช้จนเกือบจะหมดครับ เหลืออยู่ค่อนถัง แล้วก็มีที่เป็นเศษเป็นกากอยู่ข้างล่างนะครับ ผมอยากจะทดสอบว่าจุลินทรีย์เบญจคุณที่ผมหมักเอาไว้นานๆนะครับ มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ผมก็เลยเอาจุลินทรีย์เบญจคุณสองก้อนนะครับ ใส่ลงไปในถังหมักจุลินทรีย์จาวปลวกที่ผมใช้ไปแล้ว ปิดฝาเอาไว้ แล้วก็เจ็ดวันผมมาเปิดดูนี่นะครับ ปรากฏว่ามีสปอร์ขึ้นมาเต็มเลย นั่นก็หมายความว่าจุลินทรีย์จาวปลวกก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็จุลินทรีย์เบญจคุณสองก้อนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ รวมกันก็จะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกบวกห้า จุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแห้งสาม น้ำสอง ก็จะประกอบไปด้วย ดินจอมปลวกหนึ่งส่วน แล้วก็ดินขุยไผ่หนึ่งส่วน แล้วก็ดินรากข้าวที่อยู่ที่ทุ่งนาหนึ่งส่วน แล้วก็นมเปรี้ยวบวกกับลูกแป้งข้าวหมากหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำตาลทรายแดงอีกหนึ่งส่วน รวมเป็นห้าส่วนนะครับ เราหมักด้วยหัวอาหารสัตว์เล็กนะครับ ก็มีปลาป่นกากถั่วเหลืองมีรำนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนมาแบบนี้ ส่วนจุลินทรีย์จาวปลวกก็เป็นสุดยอดของจุลินทรีย์ในการย่อยสลาย เราเรียกว่าโปรโตซัว ที่สุดของการย่อยสลายก็คือฮิวมัสนะครับ ซึ่งฮิวมัสนี้ก็เป็นสารอาหารที่พืชต้องการนั่นเองนะครับ รวมกันอยู่ในถังหมักถังนี้ และผมก็เติมน้ำลงไป เสร็จแล้วหมักเอาไว้อีกเจ็ดวัน รวมเป็นสิบสี่วันนะครับ ผมก็จะได้น้ำหมักจาวปลวกบวกห้าออกมานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นชื่อที่ผมตั้งมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่กำลังคิดค้นสูตรน้ำหมักจุลินทรีย์ หรือสูตรน้ำหมักฮอร์โมนต่างๆนะครับ ทดลองดูทำดูแล้วก็ลองใช้ดู ถ้าได้ผลยังไงก็แสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ บอกกล่าวผมที่ด้านล่างนะครับ ผมจะได้นำเสนอให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆอีกต่อไป เพื่อประโยชน์ของเกษตรกรไทยของเราที่จะงดลดแล้วก็เลิกใช้สารพิษสารเคมี เลิกใช้ปุ๋ยเคมีเสียทีนะครับ หันมาเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยกันนะครับ เพื่อสุขภาพของเกษตรกรเองและก็เพื่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบ อย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในโอกาสต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ